ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้า
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สอง สนับสนุนโดย
รู้เรื่องราว
เชนไดร้ท์
ทันข่าวบอกเก้าเล่า10เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่อง
เอาละครับเข้ามาถึงภายในฟาร์มแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าผมว่ามันกว้างใหญ่ดีนะพี่บินนะแต่มันแบ่งโซนยังไงอะพี่บินต้องแบ่งมีแบ่งแยกเป็นวัว
ครับก็โอเคครับมัน
แบ่งแยกเป็นควายอยู่อะไรอย่างงี้ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าด้านล่างนี้ผมก็จะให้เป็นวัวด้านบนก็จะได้เป็นควายอยู่นะครับ
อ๋อคือฝั่งนี้ก็จะเป็นวัวนะโอ้โหเยอะมากนะครับ นี่ร้องเรียก
ครับ เพราะว่าตอนนี้มันหน้าฝนใช่ไหมครับหน้าฝนแล้วเนี่ยการที่ถ้าเขาออกไปแล้วไปตากฝนว่าวัวเนี่ย
ครับ
จะค่อนข้างที่จะเรื่องแฉะน้ำแฉะอะไรเขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม ครับ
นะครับเขาจะชอบแบบแห้งๆแล้วกินหญ้าสบายๆนะครับเพราะฉะนั้น
เออ ก็คือพวกอาหารอย่างเงี้ยก็คือ ชาวบ้านหรือว่ายังไงครับพวกหญ้าพวกนี้หรือว่าเราต้องหาซื้อมาครับพี่บิน
ไม่เราให้เจ้าหน้าที่
ครับ
เนี่ยเอาออกไปตัดทุกเช้านะครับแล้วก็
อืม
ถ้าวันไหนไม่ตัดเราก็จะให้วัวเนี่ยออกไปรับประทานแถวด้านนอกเขาจะมี
อ๋อคือมีช่วงเวลาในการปล่อยเขาออกไปด้วย
ต้องปล่อยให้เขาเดินแบบธรรมชาติด้วยให้เขาแบบไปที่ทุ่งนาบ้างไปที่ไร่หรืออะไรเนี่ยเขาสามารถได้กินแบบธรรมชาติของเขา
อ่า ครับ แต่แค่แบ่งโซนนี้ผมว่าก็เป็นระเบียบขึ้นเยอะเลยนะเพราะมีทั้งโซนวัวโซน
ครับ
กระบือควายนะพวกนี้
ควายจะอยู่ด้านบนแต่ควายเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบอะไรที่มันแฉะๆเละๆ
แล้ว อืม อืม
เพราะว่าจะชอบนอนปลักอะไรเนี่ยมีน้ำเราก็จะทำด้านในไว้ให้
ครับ
นะฮะมีด้านในไว้ให้
เออ คือมันก็ต้องเลี้ยงให้แตกต่างกันอีกใช่ไหมพี่วัว
ใช่ครับวัวควายเนี่ยแต่วัวเนี่ยเขาชอบอะไรที่แดดแดดชอบแดดเปรี้ยงๆแบบ
ครับ อืม
ยืนสามารถยืนได้เป็นวันแต่ควายนี่ไม่ได้เลยควายนี่ก็ต้องอยู่ในร่มแล้วนอนแฉะๆใช่ต้องนอน
ต้อง เย็นๆ แช่โคลนพี่บินแล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมถามแบบชาวบ้านนะชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้ครับรวมไปถึงอันในอนาคตผมว่ามันจะต้องมีทั้งวัวทั้งควายเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้มันจะส่งปัญหาให้กับคนที่เขาอยู่ข้างเคียงแถวๆนี้หรือเปล่ามันจะมีปัญหาไหมครับ
ครับผม ครับ ไม่ครับ ไม่เลยไม่เลยครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เรา
อืม
เข้ามาที่นี่เราก็บอกกับทางชาวบ้านแล้วชาวบ้านเขาก็เห็นด้วยยินดีด้วยเพราะว่าสิ่งหนึ่งมันก็เหมือนกับว่า
ครับ โอ้ยิน อืม
นำความเจริญให้เขาด้วยนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันดูแลรักษาด้วยกับตรงนี้นะครับเนี่ยผมสามารถเปิดได้เขามีชาวบ้านมีคนแถวๆเนี่ยมาช่วยกัน
ครับ อืม มาช่วยกัน
มาช่วยหาหญ้ามาช่วยอะไรเพราะคนในพื้นที่เนี่ยเขาจะรู้ดีที่สุดว่าอะไรเป็นอะไร
ครับ อ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ืม
ไม่สามารถเข้ากับชาวบ้านได้แล้วหรือว่า
ครับ
ไม่สามารถที่จะร่วมงานกับชาวบ้านเราก็ไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับมันเป็นอะไรที่ต้องช่วยกัน
อืม ก็คือเหมือนทุกคนก็อยากจะช่วยอยู่แล้วครับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับอย่างนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเขาดูรายการอยู่นะพี่บินนะ
ดูแลกัน ครับผม
เรายังขาดเหลืออะไรที่อยากจะบอกแฟนๆของพี่บินเองแฟนเพจคนที่ดูรายการที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะมาช่วย สร้างอาคารหรือสร้างฟาร์มอย่างเงี้ย
เรื่องอาคาร
ขาดเหลืออะไรอยู่ครับ
เนี่ยผมคงไม่สร้างแล้วฮะก็คงอยู่อย่างนี้ก็คือโอเคน่าจะพอผมขอนิดเดียวคือว่าตอนนี้ผมมีโครงการที่จะซื้ออีก54ไร่
อืม 54คือ
54ไร่
เพิ่มไปฝั่งขยายไปฝั่งนู้นด้วย
ครับผมก็คือให้มากที่สุดแต่ตอนนี้มันก็ตกแล้วไร่ประมาณไร่ละ
ครับ ครับผม
100,000 บาทนะครับก็ประมาณ 5-6 ล้านบาทที่ยังขาดเงินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ผมมีอยู่แล้ว2
อืม ครับ
ล้านที่ผมกะตั้งใจไม่เป็นไรเงินที่เรานั้นมาก็จะทำนี้แต่นี้ขาดอีกประมาณอยู่ก็สัก3
อืม <coughs>
ล้านนิดๆนะฮะ
ครับ
ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือตรงนี้ก็ยินดีนะครับก็มาทำบุญกับผมได้นะครับ
ทำบุญด้วยกันนะครับสำหรับผู้มีจิตศรัทธานะครับ
มาทำบุญก็ผมก็ถือว่าฟาร์มนี้เป็นฟาร์มของทุกๆท่านนะแฟนเพจและแฟนคลับของผมนะครับถือว่าเราเป็นเจ้าของ
อืม
ร่วมกันนะครับตรงนี้
ครับผม
เราก็ถือว่าเราจะเลี้ยงให้เขาจนทั้งไปเขาแก่ตายไปเองนะครับแล้วเราก็จะฝังว่าไม่มีเอาไปทานเนื้อเอาไปแลกก็ไม่มีนะครับ
อืม ไม่มีค่าไม่มีไปขายต่อนะครับแล้วก็อย่างเหมือนชื่อของเขาเลยฟาร์มแห่งศรัทธาจริง
ครับ ศรัทธานะครับคือ
คือใครมีศรัทธาหรือใครอยากจะช่วยร่วมทำบุญนะครับก็สามารถที่จะบริจาคนำเงินมาบริจาคเลยก็ได้ช่องทางที่คุณผู้ชมจะสามารถร่วมบริจาคกับพวกเราได้ร่วมศรัทธากับพวกเราได้
ครับก็โอนมาที่ธนาคาร กสิกรไทยนะครับนะฮะสาขา
อืม เดี๋ยวเราจะขึ้นเลขที่บัญชีให้ด้วยครับผม
ปิ่นเกล้าใช่ครับ เลขที่บัญชี
อืม
70624555777 ครับนะเดี๋ยวขึ้นบัญชี
เราจะขึ้นในด้านล่างนะครับ
ก็แล้วแต่คือความผมคือความศรัทธาแล้วแต่
ครับ
จิตศรัทธาแล้วกัน
ครับ
นะถ้ามีศรัทธาอยากจะช่วยเหลืออยากจะทำให้มันฟาร์มนี้ไปตลอดไปก็
อืม
โอนมาแต่ถ้าดูแล้วไม่ดีไม่รู้สึกไม่ไว้ใจไม่อะไรไม่ต้องโอนไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
โอ้ยผมว่า ไม่มีใครไม่ไว้ใจแล้วครับทุ่มเทแรงกายแรงใจขนาดนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญผมว่ามันเห็นด้วยตาจริงๆนะว่าพี่บินแบบตั้งใจทำจริงๆ
นะครับ นะไม่ว่ากัน ครับผม ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่พี่บอกชาวบ้านละแวกนี้ก็เหมือนได้งานด้วย
ครับผม
นะครับแล้วใครที่ไม่มีกำลังทรัพย์ก็ใช้กำลังคนแต่ถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์ก็สามารถร่วมบริจาคกันได้
ได้ครับ ใช่ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ครับโรงเลี้ยงควายกันแล้วนะครับโหหลายตัวมากมีทั้งควายอ้วนควายผอมพี่บินครับ
นี่นะ วันนี้ ครับผม
ถามหน่อยดิครับทำไมเราจะต้องแยกเจ้าวัวกับเจ้าควายออกจากกันด้วยครับพี่บิน
เพราะว่าจริงแล้ววัวกับ
เลี้ยงด้วยกันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับเพราะวัวกับควายมันจะไม่ถูกกันมันเจอกันหรืออะไรมันจะไล่ก็คือขวิดกันน่ะ
ครับ อืม ครับผม
คือต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะครับบางทีควายอยู่กับควายยังต้องขวิดกันเลย
อืม โอ้โห
นะครับบางทีตัวไหนใหญ่กว่าหรือว่าอะไรกว่ามันก็พยายามที่จะ
ฮะ เออ
สร้างอาณาจักรก็คือไม่อยากให้ตัวไหนเข้ามากินหญ้ามากกว่าอะไรประมาณนี้ไงวัวก็เหมือนกันวัวก็อยู่ด้วยกันก็ขวิดกันเหมือนกัน
เออ ครับ อืม
แล้วถ้ายิ่งวัวควายมาอยู่ด้วยกันแล้วเละเลย
โอ้โห งานนี้ไม่
อีกอย่างกลัวจะเปลี่ยนผสมพันธุ์กันใหม่ <laughs> วัวกับควายผสม
โอ้โห
ลูกว่าเป็นยังไงก็ไม่รู้
แล้วนอกจากนี้นะครับที่เราได้ตามดูของพี่บินช่วยเหลือคนต่างๆครับช่วงนี้เห็นบอกว่ามีงานก็หนักด้วยเห็นบอกว่า มีกำกับหนังด้วยครับ
ล่าสุดที่จะฉายอยู่นี้นะครับ
มีเรื่องอะไรครับ
กระสือครึ่งคนครับ
กระสือครึ่งคนเล่นด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เล่นครับกำกับอย่างเดียวครับเป็นกระสือครึ่งคนที่ภาคพิเศษครับเป็นภาคที่เอา
โอ้โหพี่
พี่น้องคนแคระทั้งหมดเลยในเรื่องมาเล่นนะครับก็เลยว่ากระสือครึ่งคนนะครับเพราะคนแคระจะเป็นกระสือ
ครับ <laughs> เดี๋ยว ฝากเลยดีกว่าคุณผู้ชมดูรายการของเราอยู่ครับทั้งฝากที่ฟาร์มแห่งนี้ด้วยนะครับ
ผมว่า เรื่องจิตศรัทธาหรือเรื่องการที่จะทำบุญอะไรแล้วแต่เอาพี่น้องทุกคนนะครับที่เป็นแฟนรายการบอก9 เล่า 10เนี่ย
ครับ
เอาสะดวกสบายแล้วก็เอาตามที่สบายใจแล้วกันนะครับจะทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่ไม่จำเป็นกับผมก็ได้ที่ไหนก็ได้นะครับเอาตามสบายเลยนะครับดังนั้นขอฝากอีกทีแล้วกันนะครับ เดือนมันน่าจะมาเป็นกันยานะครับกันยานะปีนี้นะครับน่าจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องกระสือครึ่งคนนะครับก็ขอฝากผลงานไปด้วยสนุกไม่สนุกอะไรแล้วแต่ถือว่าเป็นหนังบินบรรลือก็มาช่วยอุดหนุนกัน
กันยายนปีนี้ ครับ อุดหนุนกัน
เพราะถือว่าได้ทำบุญกับผมด้วยนั่นเองครับผม
เงินทุกบาททุกสตางค์ครับก็จะวนกลับมาแล้วก็ได้มาช่วยเขาเรียกว่าพัฒนาฟาร์มแห่งศรัทธาแห่งนี้อีกด้วยโอ้โหได้บุญด้วยได้ความสนุกบันเทิงโอ้โหพี่บินครับโอ้โหขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ ใช่ครับผม
นี่ครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
พี่คือขวัญใจไอดอลของผมตลอดไปวันนี้ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ดีใจมากที่
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ได้รับเกียรติมาจากพี่มดดำนะครับให้ผมมาสัมภาษณ์พี่บินเพราะเขารู้ว่าผมชื่นชอบพี่มาก
โอ้ยผมชื่นชอบเขามากมดดำนี่เขาเป็นไอดอลของผมเหมือนกันเป็นอะไรที่แบบชอบฝีปากเขาก็กล้าพูด
ครับ ครับผม
กล้าพูดกล้าทำไม่รู้ว่ากล้ารับหรือเปล่า
เอาครับวันนี้ขอบคุณพี่บินมากๆเลยครับขอบคุณพี่บินบรรลือฤทธิ์มากจริงนะครับแล้วเดี๋ยวความสนุกของเรายังไม่จบนะครับแต่ว่าช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10